ไปกางเต็นท์กับน้องหมา ช่วยกันรักษาความสะอาดพื้นที่ ฉี่อึเก็บให้เรียบร้อย อย่าปล่อยไปรบกวนเต็นท์อื่นนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมา จาก ขุนสถานเนาะใช่ไหมพี่เปาเรามาจากขุนสถานนะคะ เมื่อคืนเรากางเต็นท์ที่ขุนสถาน1คืน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปไหนคะ ไปไหนคะพี่เปารู้ไหมเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย พี่เปาไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> เมื่อกี้ก็นั่งหลับมาตลอดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นาน้อยแล้วนะคะ ก็จริงๆเลยนาน้อยมาแล้วล่ะ เพราะว่าจากขุนสถานมานาน้อยมันแค่33กิโลเนาะ เราก็เดินทาง9โมงมาถึงนาน้อยก็9โมงครึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เรา มาถึง ทางตัดที่จะไป ดอยเสมอดาวแล้วนะคะ ซึ่ง ทางตัดที่จะไปดอยเสมอดาวเนี่ยก็คือเส้นทางหลวง 1083 นะคะ เราก็จะเลี้ยวขวาไปกันตรงนี้ ประมาณ 2 กิโลค่ะ ก็จะเจอป้ายนะคะ บอกว่าเสาดินนาน้อยเลี้ยวขวา ซึ่งตอนนี้เราเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้อีกไกลไหมนะ เดี๋ยว ไปชมกันเลยค่ะ ว่าความสวยงามของธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้มาเป็นเสาดินนาน้อย จะสวยแค่ไหน ไปดูกันค่ะ สวยอะทุกคนจะบอกว่าสีมันตัดมากเลยระหว่างสีท้องฟ้ากับสีดินนะคะ <sighs> ถ้ามาเช้าๆหรือไม่ก็เย็นๆน่าจะโอเคนะ ตอนนี้มัน 10:30แล้วมันก็เลยแบบร้อนนะคะ โอเคเราก็พาดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อไปที่ดอยเสมอดาวเนาะโอเคต้องผ่านด่านก่อน ด่านเก็บค่าบริการ สวัสดีค่ะ จะไปกางเต็นท์ที่ไร่ตะวันแลง
เดี๋ยวชำระค่าเข้าทางแยกด้านบนเลี้ยวซ้ายนะคะ ผู้ใหญ่2มีผู้สูงอายุไหมคะ
ไม่มีค่ะ
70 บาท
70 บาท หยิบให้หน่อย หยิบไม่ได้ มา2คน แล้วก็ค่ารถ1คันก็70 บาท คนละ 20 บาท เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รถ30 บาทค่ะ ไอ้สองตัวนี้ไม่คิดนะคะ <laughs> บอกเขาว่าเข้าไปกางเต็นท์ที่ รีสอร์ทข้างในเขาก็ให้เข้านะคะ ไปค่ะ ทีนี้เราต้องหาแล้วค่ะ ไร่ตะวันแลง แก
จอร้อน
ไม่ใช่ แกบอกว่าจะมีคนหัวฟูๆคอยโบก อยู่ไหนล่ะ
ไปทางเดียวกันยังไม่เจอ
ดอยเสมอดาวผาหัวสิง นี่หรือเปล่า ไร่ตะวันแลง จากตรงนี้ไปเป็นทางดิน นิดนึงนะคะ เลยเข้าไปเลย โอ้เยอะมากอ่ะผานับดาวก็อยู่ตรงนู้นเลี้ยวขวา ไร่ตะวันแลงคือมันใกล้กันมากเลยนะจริงๆเนี่ย ส่งขึ้นไปเลยจ้า ตรงนี้จะชันนิดนึง ถึงแล้วค่ะ ไร่ตะวันแลง คุณป้าจะพาไปดูนะคะ อะไรนะคะ เปิดท้ายกลางเต็นท์คือ
คือรถไปจอดแล้วไม่ต้องขนของในกลางเต็นท์เลย
อ๋อ อ๋อมีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าก็เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่
มีคนแนะนำในกลุ่มน้องหมาเขาบอกไร่ตะวันแลง
อ๋อจะได้เลยค่ะ
ก็เลย
หรือเราจะเช่าเป็นลานบนนี่ก็ได้แล้วก็เอารถจอดตรงนี้ขนของได้แต่ถ้าเป็นด้านล่างอย่างนั้นนะอย่างบนห้องน้ำอะไรมารถลงไปได้เลย
อันนี้เต็นท์ให้เช่าเหรอคะคุณป้า
เต็นท์เช่ายังไม่ได้เคลียร์เลย
อ๋อ อันนี้หลังเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้หลังละ750จ้ะ
750พร้อมเครื่องนอนมีอาหารเช้าไหมคะ
อาหารเช้าไม่มีค่ะ
อ๋อ
เห็นกับที่นอนอย่างเดียว
ว้า ว อุ้ยสวยอ่ะ
ตอนเช้าเราจะเห็นทะเลหมอกนะคะตรงเนี้ยมันกลางคืนเราจะเห็นตัวอำเภอหมดเลยแล้วทะเลหมอกจะขึ้นมา เมื่อเช้ามีเยอะแต่ว่าลมนิดๆมันก็คือไม่มาใกล้มันจะตีกลับก็อยู่แค่ระหว่างเขาจ้ะ
ถ้าลมแรงมันก็มีอยู่แต่ว่า
หนูมองมาจากขุนสถานน่าจะแถวนี้แน่เลยมีหมอก
อยู่ตรงเนี้ยเขาสถานแหลมสูงสุดเลยเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกตรงนั้นเลย
นั่นแหละ ใช่ หนูมาจากนู่นเลยเมื่อกี้
อย่างเงี้ยถ้าเราชอบด้านล่างชอบส่วนตัวนะคะเอารถลงไปแล้วเลี้ยวเข้าไปเลยถ้าจะไปบนชั้นบนหน้าห้องน้ำเราก็เลี้ยวตรงดอกไม้ขาว เห็นมันจะมีต้นดอกไม้ขาวอยู่หน้านั้น
อ๋อ
ตรงนู้นใช่ไหม
ต้นนึง ถ้าเกิดเอาชั้นล่างก็ลงไปชั้นอีกชั้นนึงแล้วแต่สะดวกค่ะตอนนี้เลือกได้มาก่อนเลือกก่อน
อ๋อนู่นนะ
มาก่อนเลือกก่อน คนเยอะไหมคะช่วงนี้คุณป้า
เมื่อคืนไม่เยอะแต่คืนก่อน2 คืนก่อนเต็ม
แต่ข้างล่างก็คือห้องน้ำนู้นใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
อืม
อืม แต่ข้างบนวิวสวยอยู่นะ
ถ้าชอบความเงียบถ้าชอบข้างบนก็ได้ข้างบนก็เลือกได้แต่ว่ารถลงไม่ได้แถวนี้เรารถจอดข้างบนแล้วเราเลือกกลาง
อ่า อ่า
ดูสิไปยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนี่
แต่ว่าอาหารอะไรยังไงสั่งป้าได้เลยเนาะ
อีกหลายวัน อาหารเรามีหมูกระทะกับเครื่องดื่มแต่ถ้าเป็นพวกข้าวพวกอะไรเราจะมีนามบัตรให้
อ๋อแล้วก็โทร
สั่งถ้าเป็น
เขามา
สั่ง
ข้าวพวกต้มยำส้มตำอะไรเงี้ย
ส่ง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
จะมาส่งหน้าเต็นท์เลย
สั่ง ได้เพราะหนูไม่ได้ซื้อเสบียงอะไรมาเลย
จ้า
เพราะว่ามากันแบบงงๆ <laughs> อุ้ยสวยจังเลยค่ะคุณป้า
<laughs> จุดเนี้ยจะสวยเพราะว่าเราเห็นหมดแล้วก็มุมมองจะกว้างกว่าดอยเสมอดาวอีกนะ
อ๋อคุณพ่อเขาชอบตรงนี้นะคะ
ว่าพวกเดิน ได้ใช่ไหม
ลานนี้เลย
ใช่
<laughs> คนละ150บาทนะคะ
เพราะว่าเข้ามานี่เยอะมาก
นำเต็นท์มาเองนะ
แต่ต้องผ่าน
แต่ถ้าเต็นท์ให้เช่าเมื่อกี้ที่พาเดินดูก็750 บาทนะคะ
อุทยานมาก่อนมันก็คล้ายๆแถวทาง ร่มเกล้ามันผ่านอุทยานไปก่อน
พร้อมเครื่องนอนแต่ไม่มีอาหารเช้า อาหารเนี่ยสั่งคุณป้าได้ เดี๋ยวคุณป้าจะให้นามบัตรนะคะ ส้มตำอาหารตามสั่งมีหมดนะ แต่ถ้าใครชอบกินหมูกระทะเนี่ยคุณป้ามีขายนะคะ วันธรรมดาก็ขายเนาะ ช่วงนี้คือหน้าไฮแล้วเนาะ
ใส่รถเข็น
กะเพราหมูสับหมูกระเทียมไข่ดาวเหมือนกันนะคะ 2 กล่องนี้
เดี๋ยว คุณป้าจะให้นามบัตรเดี๋ยวจะ
120 บาท ตอนนี้ก็ 11:30 นแล้ว เดี๋ยวเราขอไปขนสัมภาระของเรา
กลางมั่งหรือว่า
<laughs> นี่ไงรถใหม่เรา <laughs> เพิ่งถอยมา <laughs> ป้ายแดงด้วยเนี่ย ยี่ห้ออะไรเนี่ย รถคันนี้
โคแมนรุ่นซาฟารี
โคแมนซาฟารีจริงเปล่า
พูดเล่น
ไม่ใช่ เขาชื่ออะไรนะ อินดิโก้อะไรสักอย่าง รถเข็นนะคะ ไม่ใช่อะไร เราก็ยังใช้เทาน้อยเหมือนเดิมนั่นแหละ มันยังไม่มีตังค์ซื้อรถนะคะ <laughs> ถอยรถเข็นใหม่แค่นั้นแหละ ก็ขนกันมาเยอะ หลายทริปหลายที่ ไม่มีรถเข็นกับเขาสักที ได้แต่หอบหิ้วหอบหิ้ว ก็เลยตัดใจซื้อดีกว่านะคะ รถเข็น เท่าไหร่นะ รถคันนี้ลืมละ 4,800
การชั้นหนึ่ง
มีประกันชั้นหนึ่ง ขับไปชนใครมีประกันป่ะเนี่ย ฮะ
ตอนใครก็วิ่ง
ฮะ นี่ อ่ะ ให้พ่อเขาขนของก่อนนะคะ แล้วก็ถ่ายอย่างเดียวค่ะ เรามีหน้าที่ถ่ายวิดีโอ <laughs> สัมภาระที่สำคัญที่สุดของเราในทริปทุกทริปเลยก็คือ
สุดท้าย
<laughs>
ได้มาแค่นี้
เจ้าสองตัวนี้นี่เองค่ะ เจ้าของช่องสี่ขาแค้มป์อั่งเปากับวาเลนไทน์ แหมคราวนี้ไม่ต้องเดินเลยนะ มีรถใหม่ป้ายแดงโคลแมนมาส่งเสียด้วย ใครขับมาให้คะเนี่ย ใครขับมาให้ลูก คุณพ่อ <laughs> ไอ้ย่า สบายเลยไม่ต้องเดินสิ เด็กน้อย บรรยากาศไร่ตะวันแลงตอนเที่ยงนะคะ แดดตรงหัวเป้งๆเลย ไอ้เหม่งสองเหม่ง <laughs> เอาละค่ะ ขนสัมภาระสัมภารก
ไปใช้
หมูน้อยหมาน้อยมาเสร็จเรียบร้อย เราก็คงหาที่ไม่ใช่หาที่ค่ะ หาได้แล้วนะ จุดกางเต็นท์ เราก็จะลงเต็นท์กันแล้วนะ ร้อนไหมพี่เปา
พลังสำรอง
โอ้ยตอนนี้มันร้อนนะ เดี๋ยวก็หนาวลูก พอตกเย็นหนาวแน่
พลังงานสำรอง
เตรียมพลังงานสำรองให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้พ่อก็เอา power box มาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยตอนกลางวันไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ ไร่ตะวันแลง เพราะว่าที่นี่เขาใช้เครื่องปั่นไฟค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะมาเปิดกระแสไฟให้ใช้ตอนเย็นๆมืดๆนู่นแหละเนาะ ตอนนี้เราก็ใช้โซลาร์เซลล์ของเราไปก่อนนะคะ คุณพ่อกำลังตั้งแผงรับแสงแดด แดดดีทีเดียวฟ้าใสๆด้วยตอนนี้นะคะ ชาร์จ อันนี้ชาร์จเข้า
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ของ power box นะคะ พลังงานไฟฟรี <laughs> น้องไทยร้อนไหมลูก น้องไทยกินน้ำไหม หนำน้ำไหมลูก สบายเลยเนาะ อยากได้ลานล่างๆ ก็ต้องขับรถลงมาตามทางดินแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ จริงๆเราก็ชอบนะ ไอ้ประเภทแบบขับลงมาได้เลย แล้วก็กางได้เลยเนี่ย แต่ว่าดูจากดินแล้วนะคะ รถเก๋งเราไม่ค่อยอ่ะ เพราะว่ารถเก๋งเราไอ้เทาน้อยนี่ก็จะ 15 ขวบแล้วนะคะ เราก็ไม่มั่นใจในสมรรถนะของการขับของเขาลงมาชันๆแบบนี้สักเท่าไหร่ เราก็เลยกางข้างบนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ขนของนิดหน่อย งั้นดูห้องน้ำกันก่อนนะคะ มี 1 2 3 4 5 ห้องนะคะ เป็นห้องน้ำรวมแหละเนาะ ไปดูกัน นี่เป็นส้วมแบบนั่งยองนะคะ ไม่มีน้ำอุ่นเนอะ150 บาท <laughs> ก็อาบได้ก็อาบนะคะ อาบไม่ได้ก็ต้มน้ำมาผสมเอาเนอะ นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำด้านบนก็มีจุดเดียวนะ 1 2 3 5 ห้องนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีก 1 จุด จากห้องน้ำนะคะ จากห้องน้ำก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ สามารถจอดรถแถวๆนี้ได้ ถ้ากลางลานบนนะ จอดได้เลยนะคะ อุ้ยเดินขึ้นมาก็เหนื่อยนะเนี่ย แสงเย็นอย่างสวยอะพ่อ 6:10เอง ว้าว นี่ค่ะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ แค่นี้พอแล้วพ่อบอก เพราะว่าเราไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าเสบียงไม่ได้ซื้อค่ะ คืออากาศหนาวๆก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมายเนาะ โอ้แต่แบบอยากอวดมากอ่ะ
กับข้าวพี่เมา กินบรรยากาศแทน
กินบรรยากาศ คือกับข้าวหรืออะไรไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เราก็สั่งแค่นี้ค่ะ อะไรนะ เราสั่งอะไรไปนะพ่อ
ไก่ทอดน้ำปลา
ไก่ทอดน้ำปลานะคะ 150 บาท แค่นี้ค่ะ กล่องเดียวพอ แล้วก็หุงข้าวเช่นเคยค่ะ หุงข้าวด้วย โซลาร์เซลล์นะ power box ที่เราเอามาด้วยเนาะ แต่คิดว่าน่าจะหนาวน้อยกว่าที่ขุนสถานนะคะ
ทั้งลมเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าขุนสถานเนี่ย สูงที่สุดในย่านนี้ มันก็เลยหนาวแล้วลมแรงด้วย เขาบอกว่าตรงเนี้ย จะหนาวน้อยกว่า แล้วก็ลมไม่แรงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องมาลุ้นหมอกเนาะพ่อ อรุณสวัสดิ์นะครับ น้องไทยตื่นเช้าวันนี้ มาดูทะเลหมอกไกลๆนู่นทุกคน สวยมากเลย ถึงจะไม่เป็นทะเลหมอกเต็มเวิ้งเนาะ แต่ก็สวยอยู่นะ ไอ้แจ้ก็ขันแล้ว เดี๋ยวให้น้องไทยพาไปดูทะเลหมอกดีไหมครับ ดีไหมคะน้องไทย ไปค่ะ ไปดูทะเลหมอกกัน จ้า รู้แล้วว่าเช้าอ่ะ ดูนะคะทุกคนว่าเช้านี้บรรยากาศดีและสบายแค่ไหนถามใจวาเลนไทน์ดูเลย โอ้โห นี่นอนสบายหน้าเต็นท์ 17 องศาชิลๆเช้านี้นะคะ ไม่สนใจใครเลยค่ะ <laughs> บางคนเขาก็เดินไปดูวิวที่ดอยเสมอดาวนะพ่อเนาะ แต่มันต้องเข้าไปที่อุทยานอะแต่เรามีน้องหมาก็เลยเข้าไม่ได้นะคะ เราก็เลย เตะๆอยู่แถวเต็นท์เราแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ที่ รอบๆไร่ตะวันแลงนี่แหละ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิป กางเต็นท์ที่ไร่ตะวันแลงดอยเสมอดาวของเราสี่ขาแค้มป์นะคะ ก็เราก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่สปันค่ะ